เฮ้ย คนที่ดูคลิปนี้อยู่นะกำลังมองหาร้านเติม Robux สุดคุ้มอยู่ใช่ไหม ถ้าใช่แล้วก็ งั้นดูนี่เลย Crystal Shop ร้านเติม Robux rate สุดคุ้ม ไม่ได้มีดีแค่เติม Robux แต่ยังมีบริการซื้อผล game pass แล้วก็เพชรในแบบ All Star นอกจากนั้นยังมีระบบการขาย ไอ ดี เกม และเมื่อสะสมยอดซื้อครบ ห้าร้อย บาท สามารถรับตั๋วสุ่มรางวัลฟรีไปเลย ทางร้านครับมีทั้งเพจ Facebook ครับสำหรับใครที่เติมบนเว็บไม่เป็นนะผม แต่ว่าใครที่เติมบนเว็บได้เนี่ย แล้วเติมจนครบ ห้าร้อย นะครับ ก็จะได้ตั๋วสุ่มฟรีไปเลย สามารถเข้ามาเติมกันได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ เติมเยอะมีสิทธิ์เยอะนะจ๊ะ ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมพ่อพี่น้องแฟนเกม Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้ครับคุณผู้ชม ผมนะครับเจอ map สำหรับในวันนี้ครับมีน้อง เอฟ ซี คนหนึ่งนะครับผม ส่ง map นี้มาให้ผมเล่นเว้ย map นี้มีชื่อแม็กกูลซึ่งเดาจากหน้าปกแล้วนะครับน่าจะเป็น map เกี่ยวกับโตเกียวกูลเว้ยซึ่ง น่าจะเป็นแบบคนไทยนะครับ เพราะว่าเขียนภาษาไทยนี่ชัดเลยนะฮะ นี่ไง developer ไทยโอเค Amazing ก่อนอื่นนะครับ map นี้เป็นแบบคนไทยนะครับผมเราต้องสนับสนุนแบบคนไทยนะครับ โดยการเปิด game pass โอ้ game pass ราคาถูก โอ ดับเบิลยู แอล เอส เอส บี นี่คืออะไรเนี่ย ไอ โอ ดับเบิลยู แอล รู้สึกจะเป็นอาวุธนะครับ แต่ เอส เอส บี นี่ไม่รู้ว่ามันเป็นชื่ออาวุธหรือเปล่า หรือว่าเป็นตัวย่อมาจากซูเปอร์ไซย่าบูป่ะวะ ไม่น่าใช่ แล้วก็ donate นะครับผมที่เดี๋ยวเราจะกด game pass ครับเพื่อเป็นการสนับสนุน map คนไทย map นี้นะฮะ นี่เลย game pass อันนี้นะครับ แค่ ยี่สิบเก้า Robux เอง อ่ะเดี๋ยวผมกดอันนี้ให้ด้วย กด donate ให้ด้วย เออ เอาไป ไม่รู้ map ดีหรือเปล่า แต่กูให้ไปแล้ว map ดีหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ สำหรับใครครับที่สนับสนุน map คนไทยนะครับ แต่ว่าไม่มี Robux นะครับ ผมแนะนำเลยร้าน TNT Shop นะครับคุณผู้ชม ร้านเติม Robux นะครับ rate สุดคุ้มนะฮะ ถ้าเป็น ไอ ดี Pass ตอนนี้นะครับ rate จะอยู่ประมาณ rate เท่าไหร่เนี่ยแป๊บนึงนะ rate สี่จุดห้า แต่ถ้าเป็นแบบ วี ไอ พี Server นะครับคุณผู้ชมมันอยู่ที่ rate หกเลยนะครับผมผมจะเติมสัก สิบ บาทแล้วกันนะครับ เพื่อเมื่อกี้เรากด game pass ไปแค่ประมาณ ห้าสิบ Robux เองนะครับผม เดี๋ยวเติมเงิน wallet นะครับ นี่เลยเป็นระบบแบบอั่งเปาเช่นเคยนะครับผมคุณผู้ชม โอเค ได้เลยครับผม สิบ บาท ไปครับเดี๋ยวเรามาเติมแบบ วี ไอ พี Server กันนะครับผม ขั้นตอนก็อ่านตามนี้เลยครับคิดว่าทุกคนน่าจะเติมกันเป็นนะใส่ชื่อ Roblox ไปก่อนเขาจะได้ หกสิบ Robux นะเพราะว่าเป็น rate หก อ้าวต้องขั้นต่ำขึ้นไปโอเคโอเค เดี๋ยวผมไปเติมเงินเพิ่มก่อนนะครับ โอเคครับผม เราก็กดตรงนี้นะครับ เพื่อไป config เพื่อตั้งราคา วี ไอ พี Server แล้วผมให้เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด Robux นะฮะเสร็จแล้วก็ยืนยันเข้าไป เรียบร้อยผมแล้วก็รอ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ Robux ก็จะเข้าตัวเราเลยโอเคใครอยากเติมนะครับผมจะทิ้งลิงก์เว็บไว้ให้ใต้ใต้คลิปนี้นะครับผม เราเข้าเกมกันดีกว่านะครับผู้ชมในดู วี ไอ พี Server สิโอ้ฟรีเหรอเฮ้ยแต่คนนี้เปิดแล้วเราขี้เกียจเปิดเซิร์ฟใหม่เราจะเข้าเซิร์ฟคนอื่นแทนดีกว่าอีอี โอ้โอเคเข้ามาแล้วครับคุณผู้ชม โอ้ my god เขาสึกเหมือนโตเกียวกูลก็ใช่แหละก็โตเกียวกูล นี่ดาบอะไรเนี่ยคาตานะธรรมดากับจอกดูดาบ game pass กูโอ้โห เจเค Amazing สุดๆวิ่งวิ่งอ้าว โอ้ผมตีทีนึงนี่แบบ มี skill สุด Amazing งี้ด้วยแหละครับคุณผู้ชม แล้ว ถ้าจะกดวิ่งเราต้องกดตรงนี้เหรอเอาเมาส์คลิกใช่ไหมเนี่ย งี้แสดงว่าเขาสามารถจะเล่นได้ด้วยนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ ปึ๊บโอ้โอ้ shit โอ้ แรงหรือเปล่าไหนลองดาบธรรมดาสิ เอ๊ะดาบธรรมดาทำไมกูรู้สึกว่าแรงกว่าวะคุณผู้ชมครับ ทำไมดาบกูรู้สึกว่าเบาเบา อ่ะ กด Q เป็นการ dash นะครับกดอะไรเป็นการวิ่งเนี่ย อ๋อ กด R เป็นวิ่งนะครับกด E เป็นเดินโอเค กด R คือวิ่งนะผมกด E เพื่อกลับเป็นโหมดเดินนะฮะ ตีเข้าที่ยี่สิบแล้วดาบอันนี้กูล่ะ เข้าที่ยี่สิบเหมือนกันแต่มี skill ใช่ไหม โอ้โห ปึ๊บโอ้ว้าว skill สุดอลังการยี่สิบเก้า Robux โคตรคุ้ม กด C โอ้โอ้ skill อะไรวะเนี่ย กด V สิ โอ้กระดูกเหรอ ตอนนี้เวลสิบสองแล้วครับเป็น stat เรา คากุเนะควิงเก้ คือผมต้องใช้อะไรอะคุณผู้ชมมันมีเออเดี๋ยวมันต้องมีหางสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหาร้านซื้อหางก่อนคุณผู้ชมมันต้องมีหางนะครับมันต้องมีหาง ไม่มีหางไม่ได้ อ่า หางอยู่ไหนหางอยู่ไหนร้านขายหางเออ เจอระหว่างทางก็ จัดแม่งเลยละกันนะฮะอาวุธเราโหด พิเศษก่อสร้าง ตายซะมึงเอา เฮ้ย อันนี้รู้สึกเป็นอะไรเนี่ยบอสกูลยี่เท่เป็นบอสเหรอ อ้าว โอ้ ว้าวผมจัด skill เดียวบอสแม่งตายไปเลยว่ะคุณผู้ชมเลเวลกูยี่สิบเลยไม่ใช่ผมใช้ skill ไหนวะเนี่ยเออ อืมผมโดนมันมาเดียวตายเหมือนกันหรือว่าใครหางกิวแถวนี้เหมือนกัน ไม่มีฮะ จากที่ผมเล่นโตเกียวกูลมาเคยเล่นเมื่อนานบางชาติมาแล้วราคาหางจะอยู่ในพวกซอกตึกพวกนี้ เอ๊ะอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยหรือมันไม่มีหางวะครับคุณผู้ชมเกมเนี่ยผมเห็นมีแต่อาวุธ ซี ซี จี อ่ะ ผมเดาว่าไอ้ตึกใหญ่ๆนี่น่าจะใช่นะครับ ต้องการเข้าไหมใช่ต้องการเข้าไปต้องการออกอ่ะไม่อ่ะ โอ้ไม่ใช่คุณผู้ชมมันเหมือนเป็นลาน พี วี พี มากกว่านะครับเนี่ย ต้องการออกโอเคไม่ต้องการเข้า หรือว่าจะเป็นไอ้สีฟ้านั่นเออชิบหายละ ตกน้ำอีกกู ไอ้สีฟ้านั่นแน่นอนครับผมผมว่าใช่ โอ้ยตรงนั้นบอสอะไรอ่ะ อุ้ยอาวุธเหมือนกับเราเลยหรือเปล่า ปึ๊บ โอ้ยเลือดมันหายไปครึ่งนึงนะครับคุณผู้ชมมันโดน skill ของเข้าไป ผมว่าหมอนี้เวลเท่าไหร่วะเนี่ย ร้อยยี่ skill กู cooldown นานจังวะโอ้ my god โอเคตายเวลหกสามสิบเอ็ดเลย ว้าว อัพ stat บ้างดีกว่า อัพคากุเนะให้หมดเลยเอ้ยไม่สิของเราเป็นควิงเก้หรือคากุเนะวะต้องเป็นควิงเก้เพราะว่าของเราอะโอ้ my god อ่ะ งั้นควิงเก้ให้หมดเลยกันอะแล้วก็อัพเลือดซะหน่อย โอเค ของเรามันเป็นควิงเก้นะผม มันต้องมีเนื้อให้เก็บไหมนะ อาริมะมันคือบอสอาริมะ มาตอนนี้เราต้องหาร้านขายหางนะครับคุณผู้ชม ไม่มีว่ะ เอ๊ะเกมนี้มีหางหรือเปล่าวะเนี่ย เขาอาจจะยังไม่ทำแบบหางคากุเนะมานะครับคุณผู้ชมครับ โอ้ผมพื้นที่เร็วมาก ซีเราตีแรงขึ้นไหมโอ้แรงขึ้นแล้วใช่ครับเราต้องอัพอ่าไอ้ควิงเก้นะครับเพราะว่าเรามีอันนี้ ซีคาตานะแบ็คนี่ดาบอันนี้ไม่ใช่เหรอ กินคุยแบ็คโอ้โหราคาแพงกันนะเนี่ย อาวุธเจสัน O W L S S G แบ็คเอ้า S S อ๋อ S S S B B B ของเราเป็น S S B นะครับโอ้แล้วก็มีอาวุธขายเต็มเลยซึ่งเงินเราไม่พอซื้ออะไรสักอย่างนะครับคุณผู้ชม ซีคาตานะบวก damage random อุ้ยใช่เหรอ ปึ๊บบวก damage เหรอ potion bag อะไรอ่ะ What the fuck โอ้ poison ซีคาตานะ อ๋อสีเหรอ สรุปคือเหมือนจะไม่มีจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ไม่มีจริงๆนะเนี่ยหรือมันมีหรือใครรู้นะครับว่าอยู่ตรงไหนคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ผมพยายามเดินหานี่ไม่มีจริงๆนะเนี่ย นี่แน่โดน skill กูเข้าไป ยิ้มมึงตายเร็วแน่กูรีบส่งมึงไปลงนรกไอ้ตูด สวยโอ้เอื้อ เฮ้ยตรงนี้มีบอสอะไรไม่รู้อ่ะคาเนกิเหรอ มันมีคาเนกิด้วยโอ้ยโอ้โอ้ my god what the fuck โอ้ shit โหเป็นบ้าเลย ต้องอัพเพิ่มจังหวะนี้ ปึ๊บ skill นี้เข้าไปเปิดก่อนได้เปรียบไม่รู้ว่าเลือดมันลดหรือเปล่าโอ้โหกูโดน skill นี้ทีเดียวตาย ไม่อยากเห็นเลือดมันอะอยากรู้ว่าเลือดมันลดไหม ทำไมเราเปลี่ยนเป็นเกิดอันนี้แล้วเนี่ยคุณผู้ชม น่าจะสุ่มๆเกิดเอานะครับเฮ้ยมันตายแล้วโอ้โหจริงๆเราก็สู้ไหวเหมือนกันเนี่ยโอ้โหแป๊บเดียวเวลเป็นร้อยเลยคุณผู้ชมไม่ฟาร์มเงินดีได้ <laughs> อย่างนี้ฟาร์มเงินดีเยี่ยมเยี่ยม เอามันเข้าไปเลย นี่นี่ก็เอาไปอัพเลือดสักร้อยหนึ่งพอเราเน้นตีแรง ไม่ตันเท่าไหร่วะเนี่ยคุณผู้ชมอื้อหือแป๊บเดียวเวลร้อยละ เวลตันสองพันหนึ่งร้อยนะครับผม แต่แป๊บเดียวก็เวลร้อยละ ฟาร์มไม่นานน่าจะตันแล้วเนี่ย มันก็ฟาร์มคาเนกิใช่ไหม แล้วก็มีอาริมะเออฟาร์มอาริมะก็ได้ แต่รู้สึกว่าคาเนกิมันจะได้ของเยอะกว่านะครับได้เงินเยอะกว่า one shot แน่นอนโอ้โหชิวๆ กลับไปตบคาเนกิต่อ คือเราต้องเดินฟาร์มอย่างนี้ใช่ไหมคุณผู้ชม มัน เอ เอฟ เค ได้ไหมเนี่ย เอ เอฟ เค น่าจะขึ้นน้อยอยู่พอตัวเลยนะครับคุณผู้ชมครับผมว่าเดินฟาร์มดีกว่าเดินฟาร์มบอสอะไม่โดน ไม่โดนโอเคสวยเยี่ยม นี่เล่นแป๊บนึงผมเริ่มอัพแรงนี่ผมก็ตีบอสอย่างแบบแรงมากแล้วครับตอนนี้เนี่ย อันนี้ยังไม่เกิดโอ้ไม่มึงยังไม่เกิดเลยไม่ใช่เหรอ มึงยังไม่เกิดไม่ใช่เหรอ วิญญาณเหรอ <laughs> จิตวิญญาณเงี้ยเหรอ ปึ๊บโอ้โห easy เพื่อน ผม เอ เอฟ เค ตรงนี้น่าจะได้นะครับ เฮ้ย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  นี่มึงตายแน่กู เอ เอฟ เค ตรงนี้ได้คุณผู้ชม ถ้า เอ เอฟ เค อย่างนี้ใช่ปะนี่เราก็เอาไม่ถึงเหรอ โอ้ อ่ะ <laughs> ก็โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้มีอันนี้แล้วกันนะครับผม มันไม่มีหางอ่ะผมอยากใช้หางมากเลยเว้ย ตอนนี้มันก็มีค่าอาวุธนะครับเดี๋ยวเราต้องฟาร์มเงินซื้ออาวุธเพิ่มไปครับคุณผู้ชม จริงๆอาวุธนี้มันก็โหดแล้วเนี่ยอาวุธของกูเนี่ยยี่สิบเก้า Robux เนี่ย โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่ประมาณนี้ใครชอบครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคุณผู้ชมบ๊ายบาย สวัสดีตัวลาไปก่อนครับผม see you again later.